สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Boei SoGood วันนี้นะคะก็จะมารีวิวหมูสไลด์พร้อมน้ำจิ้มนะคะ นี่นะคะจากเซเว่นซองละ59 บาทก็จะมี น้ำจิ้มมา2ห่อแบบนี้นะคะอันนี้เวฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้น้ำหนักประมาณ200 กรัม นะคะข้างหลังก็จะมีวิธี ก็เรียกอะไรวิธีอุ่นวิธีรับประทานอันนี้ก็ให้พนักงาน เวฟมาให้เรียบร้อยแล้ว อุ่นมาแล้วก็ เทเลยนะคะ โอ้โห นี่นะคะสำหรับใครคอหมูกระทะคอสุกี้นะคะ ต้องลองค่ะต้องจัด นี่นะคะปริมาณหมู เสร็จแล้วเราก็จะต่อด้วยน้ำจิ้มค่ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ สายรีบค่ะหิว น้ำจิ้มซองเดียวก็น่าจะพอแล้วเพราะว่าเราไม่กินเผ็ดนะคะ ค่ะผลจากการแวะเซเว่นเราก็จะมีผลไม้นะจ๊ะ ผลไม้ดองผลไม้แช่อิ่ม เดี๋ยวเรามา ชิมกันเลยดีกว่า จะได้ น้ำจิ้มจะออกเปรี้ยวนิดนึงเปรี้ยว มะนาวนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะเห็นว่า เตยห่างหายไปจากการลงคลิปใน YouTube พอสมควรนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะปัญหาเดิมๆสภาพจิตใจไม่โอเค แล้วก็ไม่มีเวลาด้วยในช่วงของการเปิดเทอมเตรียมตัวสอนนะคะ ก็จะพยายามอัดคลิป เยอะๆอัดคลิปบ่อยๆให้ทุกคนดูเนาะจะได้หายคิดถึง ถ้าใครคิดถึงมากๆก็เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวย้อนดูคลิปไปก่อน จ้า อ๋อมันโฟกัสไหมเนี่ย คำเตือนนะคะ ห้ามดูตอนดึกค่ะ นี่ซื้อจากเซเว่นนะคะ ก็เลยไม่มีผัก ไฟดับไม่มีเวลาลวกผัก มะม่วงแช่อิ่มยั่วๆจ้า โดยรวมก็แก้ขัดได้อยู่ หมู2ขีดในราคา59 บาท วันนี้ก็ กะว่าจะลงไปซื้อน้ำนะคะ เหลือตังลงไป100เดียว เดินเดินไปแล้วเจอหมูสไลด์ก็เลย หยิบเลยน้ำก็ไม่ได้ ได้แค่หมูกับมะม่วง ช่วงนี้ติดน้ำหวาน เพราะรู้สึกว่าน่าจะใกล้เป็นเบาหวานแล้ว ช่วงไหนแบบเหนื่อยๆ ช่วงไหนหิวน้ำนี่ต้องกินน้ำหวานทุกวัน นะคะ ถ้าไม่กินน้ำหวานรู้สึกว่ามันสั่นๆ อันนี้คืออาการของคนที่ใกล้จะเป็นเบาหวานแล้วใช่ไหม ถูกไหม หรือเราแค่หิวข้าว ร่างกายแค่ต้องการน้ำตาลหรือยังไง อันนี้ถ้าใครอยากกินสุกี้นะคะ แต่ว่าไม่เหมาะ เหมาะที่จะเป็นหมูกระทะมากกว่า เพราะน้ำจิ้มมันเปรี้ยวมาก มันไม่ใช่รสชาติมะนาวแท้ เป็นมะนาวขวด แล้วถ้าถามว่าโหยหาหมูกระทะมากๆทดแทนกันได้ไหม ก็ได้นะ นี่หมูล้วนๆหมูจุกๆไปเลยจ้ะ ถ้าคุณหิวหมูกระทะตอนดึก เซเว่นช่วยคุณได้ นี่ไม่ได้ค่าโฆษณาสักบาทเลยนะ ถ้ารักกันชอบกันช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะจ๊ะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ คำสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันแชร์ออกไปนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรนั้นต้องรอติดตามนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ บ๊ายบาย